ตอนที่ 31 ปรสิตซากศพ หานลี่จิตใจสับสน เขาทั้งหวาดกลัว ทั้งเสียใจ ทั้งงุนงง และจนถึงตอนนี้ก็ยังคิดหาทางปลีกตัวออกไม่ได้ เขารู้สึกลนลานแบบบอกไม่ถูก เขายังเป็นแค่เด็กหนุ่มไม่มีทางเทียบกับจอมยุทธอย่างท่านหมอม่อได้ การเสแสร้งไม่แสดงอารมณ์ของเขาถูกท่านหมอม่อมองออกจนหมด เขารู้สึกกลัวจนเหงื่อออกเต็มหน้าผากท่านหมอม่อจ้องมองทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของหานลี่ ยิ่งดีใจที่ได้เห็นเขากดดัน เขาคิดเสมอว่าถ้าทำให้อีกฝ่ายควบคุมสติไม่อยู่ ความจริงก็จะถูกคายออกมา ท่านคิดว่าข้าตั้งใจจะชะลอการฝึกให้ช้าออกไปอย่างนั้นหรือ หานลี่กล่าวถาม เขาถูกความรู้สึกแปลกๆตีเข้าให้ ท่านหมอม่อบอกว่าแน่นอน เวลา2 ปียังฝึกไม่ถึงขั้น4เจ้าคิดว่าข้ามองอุบายของเจ้าไม่ออกงั้นหรือ3ขั้นแรกผ่านได้ในเวลา3 ปี แม้ขั้น4อาจจะยากเสียหน่อย ไม่มียาช่วยบำรุง แต่2 ปีไม่คืบหน้าข้าว่ามันผิดปกติ ท่านหมอม่อพูดด้วยน้ำเสียงหน้าหวาดกลัว คิ้วทั้งสองขมวดตรง เห็นได้ชัดว่าโมโห ดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจหานลี่มาได้สักพัก แต่เพิ่งเปิดเผยออกมา หานลี่บอกว่า ไม่ว่าข้าจะอธิบายอย่างไร ท่านหมอม่อก็คงไม่เชื่อ หานลี่ฝืนยิ้มให้ตัวเองคิดไม่ถึงว่าสิ่งที่เขาซ่อนไว้จะกลายเป็นสาเหตุของสถานการณ์ตรงหน้า เหมือนทำก้อนหินตกใส่เท้าตัวเอง ไม่รู้เลยว่าการที่ทำให้ท่านหมอม่อโมโห จนเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดออกมาเป็นเรื่องที่ถูกหรือผิด เจ้าไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ข้าไม่รู้ว่าการกระทำที่ผ่านมาของเจ้านั้นจริงหรือไม่ แต่จงฟังข้าให้ดี ตอนนี้ข้าจะถามเจ้าแค่คำเดียว เจ้าสามารถฝึกวิชาวสันไร้ที่สิ้นสุดขั้น4สำเร็จได้ภายใน1 ปีหรือไม่ท่านหมอม่อยิ้มอย่างเย็นชา เขาพูดประโยคที่สำคัญที่สุดออกมาช้าๆ พร้อมจ้องหน้าหานลี่เขม็งเพื่อรอคำตอบ หานลี่รู้ดีว่าคำตอบนี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับชีวิต1 ปีหลังจากนี้ของอีกฝ่าย แต่ยังเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะมีชีวิตต่อได้หรือไม่ ท่านก็รู้ดีว่าข้าให้คำตอบกับท่านไม่ได้ ได้โปรดเถอะช่วยคลายจุดให้ข้าก่อน หานลี่กล่าว เขาทำตัวผ่อนคลายน้ำเสียงก็ฟังดูแผ่วลง ท่านหมอม่อได้ยินเขาเอ่ยเช่นนั้น สีหน้าก็ผ่อนคลายลงเช่นกัน ในแววตาแสดงความชื่นชม แต่ก็ไม่ได้ลงมือคลายจุดให้กับหานลี่ เขาหยิบกล่องไม้จันแกะสลักงดงามออกมาจากตัว แค่ลมปากของเจ้า ข้าไม่วางใจ ถ้าวันไหนเจ้าอยากทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะขึ้นมา แล้วไม่ตั้งใจฝึก มันจะแตกต่างอะไรกับที่ผ่านมา เพื่อคิดถึงชีวิตของข้าและเจ้า ข้าก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อน ท่านหมอม่อเอ่ยออกมาอย่างมีความในเช่นนั้น เขาเปิดกล่องนั้นออก และด้านในก็มีเม็ดยาสีขาวอยู่เม็ดหนึ่ง ท่านหมอม่อยื่นแขนคลายจุดให้หานลี่ จากนั้นก็ส่งกล่องไม้ให้เขาทันที เจ้าเป็นคนฉลาด ไม่ต้องให้ข้าบอกหรอกนะว่าเจ้าควรจะทำเช่นไร ท่านหมอม่อลีตาเล็กบ่งบอกถึงความไม่หวังดีออกไป หานลี่ขยับมือและเท้าที่เริ่มชา ทันใดนั้นเขาก็รับกล่องไม้ และใช้นิ้วหยิบยาเม็ดนั้นออกมา จากนั้นเขาก็กลืนมันเข้าไปต่อหน้าต่อตาท่านหมอม่ออย่างไม่สนใจ ดีมาก ผู้รู้หน้าที่คือผู้กล้า เพียงแค่เจ้าช่วยให้ข้าฟื้นคืนเป็นปกติ ข้าจะตบรางวัลเจ้าอย่างงาม นี่ข้าไม่ได้พูดลอยๆหรอกนะ แม้ว่าความสัมพันธ์ของข้ากับเจ้าอาจจะไม่สนิทใจ และข้าไม่มีทางรับเจ้าไว้เป็นศิษย์อย่างแท้จริง แต่ข้ารับรองได้ว่าเกียรติยศและความร่ำรวยข้าให้เจ้าได้แน่นอน ท่านหมอม่อกล่าวเช่นนั้น เขาปรบมือ 2-3 ครั้ง และเอ่ยคำสัญญาต่อหานลี่อย่างตรงไปตรงมา ตอนนี้บอกข้าเกี่ยวกับยาเม็ดนั้นได้หรือยังท่านหมอม่อ อย่างน้อยข้าจะได้ไม่ทำอะไรผิดจนต้องสังเวยชีวิตให้กับมัน หานลี่พูดอย่างหน้าตาเฉยเช่นนั้น ไม่แสดงความรู้สึกตื้นตันใจเลยสักนิด ยานี้มีชื่อว่าปรสิตซากศพ ไม่เชิงว่าเป็นสมุนไพร แต่เป็นไข่ปรสิตที่ถูกปรุงขึ้นจากสูตรลับ หลังจากที่เจ้ากินเข้าไป มันจะฝังตัวอยู่ในร่างกายเจ้า1 ปี จงวางใจว่าภายใน1 ปีนี้เจ้าจะปลอดภัย มันจะไม่ส่งผลกระทบใดๆ และหลังจากผ่านไป1 ปี แค่เจ้ากินยาถอนพิษ มันก็จะสูญสลายไป แต่ถ้าหลังจาก1 ปีไม่ได้รับยาถอนพิษ เจ้าปรสิตก็จะดูดกลืนกินอาหารจนแตกออกจากไข่ จากนั้นก็จะกัดกินอวัยวะภายในของเจ้าจนหมด เจ้าจะทรมานทั้งเป็นอยู่3 วัน 3 คืน จากนั้นก็ตายลงอย่างช้าๆ ท่านหมอม่อพูดถึงความร้ายกาจของมันหน้าตาเฉยเช่นนั้น ซ้ำยังมีน้ำเสียงกล่าวเตือนปนอยู่ในนั้นด้วยหานลี่เมื่อได้ฟังความร้ายกาจของมันก็เกิดอาการตัวสั่น สีหน้าถอดสีจนดูไม่ได้ เหมือนเขาไม่สามารถควบคุมความร้อนรนในใจได้อีกต่อไป แต่อาวุธไม้ตายของท่านหมอม่อเพิ่งจะถูกใช้ออกมาในตอนนี้ ใช่แล้ว ได้ข่าวว่าคนในครอบครัวเจ้ามีหลายคน มีเงินที่ส่งกลับบ้านทุกเดือนพอใช้หรือไม่ ถ้าไม่พอก็บอกข้า ข้าเป็นห่วงครอบครัวเจ้าเสียจริง ท่านหมอม่อเอ่ยคำที่เชือดเฉือนใจของหานลี่ออกมา ในตอนนี้เขากำจุดอ่อนของหานลี่เอาไว้ในมือ สีหน้าของหานลี่เปลี่ยนเป็นสีเขียว เขาไม่สามารถบังคับให้ใจสงบนิ่งได้อีกต่อไป หานลี่กัดฟันแน่น เกรงว่าจะเอ่ยคำด่าทอหรืออ้อนวอนออกไป ซึ่งไม่ว่าจะขอร้องหรือข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามอย่างไร ก็ไม่มีทางปล่อยครอบครัวของเขาไปเป็นแน่ ท่านวางใจเถอะ ภายใน1 ปีข้าต้องฝึกถึงขั้น4ให้จงได้ หานลี่กล่าว เขายังคงกัดฟันแน่น ทุกๆคำที่เอ่ยออกมาไม่อาจจะปกปิดความเกลียดชังที่มีต่อท่านหมอม่อได้ จากการข่มขู่ที่โจ่งแจ้งนี้ เขาต้องทำเป็นยอมจำนนก่อน เขาจะตัดขาดและทำเป็นไม่สนใจความเป็นความตายของพ่อแม่ไม่ได้ ในตอนนี้หานลี่ถูกโจมตีเข้าที่จุดตาย ถึงเขาอยากจะสู้กับอีกฝ่ายจนตัวตายก็เป็นไปไม่ได้ การปะทะกันในครั้งแรกนี้ ถือว่าเขาแพ้อย่างราบคาบ หลังจากที่ท่านหมอม่อได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกโมโหในใจ เขากังวลไม่น้อยกว่าหานลี่แต่แค่ใช้เล่ห์เหลี่ยมปกปิดมันเอาไว้เท่านั้นวิชาวสันไร้สิ้นสุดสมแล้วที่เป็นวิชาสายมืดเจ้าเด็กบ้าอายุแค่นี้ก็รับมือยากเสียแล้วในใจของท่านหมอม่อคิดแบบนั้นเขาไม่รู้ว่าอิจฉาหรือริษยาถึงได้เอ่ยคำนั้นออกมา แท้จริงแล้ววิชาวสันไร้สิ้นสุดแม้ว่าจะเป็นวิชาที่ทำให้ผู้ฝึกชำระล้างจิตใจและเสริมสติปัญญาแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าตัวผู้ฝึกเองด้วยหานลี่เดิมทีก็ฉลาดกว่าเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันอยู่มากดังนั้นหลังจากที่เริ่มฝึกวิชาวสันไร้สิ้นสุดความฉลาดและอุบายของเขาก็ยิ่งมากกว่าเด็กทั่วไปอีกหลายเท่า ตอนที่32กำเนิดความกล้า หานลี่หมุนตัวเดินออกไปแต่เมื่อใกล้ถึงประตูใหญ่จู่ๆเขากลับหันมาถามท่านหมอม่อว่าศิษย์พี่ด้านหลังท่านอาจารย์ม่อเอาแต่นิ่งเงียบไม่ทราบว่าเขาคือใครกันท่านหมอม่อได้ฟังคำถามที่มาอย่างไม่ทันตั้งตัวก็ยิ้มเล็กน้อยและหลีกเลี่ยงไม่ตอบอย่างเจ้าเล่ห์คนมีไหวพริบเช่นเจ้าต้องเดาออกแน่นอนท่านหมอม่อกล่าวหานลี่ส่ายหัวและเดินออกจากห้องท่านหมอม่ออย่างไวไม่รู้ว่าเขาเดาออกหรือไม่ออกหรือไม่อยากที่จะคาดเดาหานลี่ก้าวออกจากห้องสีหน้าก็นิ่งขรึมลงทันทีความขัดแย้งของเขาและท่านหมอม่อในครั้งนี้ตนเองยังไม่ได้ตอบโต้ก็ถูกท่านหมอม่อสกัดจุดเข้าแล้วแสดงว่าตนเองยังไร้เดียงสาเกินไปคิดว่าแค่ใช้ความฉลาดเล็กน้อยก็สามารถรับมือกับอีกฝ่ายได้ผลคือไม่รู้ว่าแท่งเหล็กเบญจพิษที่คิดค้นขึ้นนั้นมีฤทธิ์อย่างไรจู่ๆก็ถูกยึดไปต้องกลับไปคิดทบทวนใหม่ว่าทำอย่างไรถึงจะเพิ่มกำลังให้ตนเองได้คิดถึงตรงนี้เขาก็เดินก้าวยาวๆเข้าไปในที่พักดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจที่ถูกท่านหมอม่อควบคุมภายในห้องท่านหมอม่อกำลังจ้องมองอย่างตกตะลึงไปยังพื้นไม้ที่ปรากฏหลุมดำขนาดเท่าถ้วยชามเมื่อสักครู่เขาลองเทสิ่งที่อยู่ในแท่งเหล็กออกมาอย่างไม่ระมัดระวังปรากฏว่าของเหลวข้างในคือยาพิษที่สามารถกรัดกร่อนพื้นทะลุได้อย่างง่ายดายดูจากฤทธิ์ของยาพิษนี้แล้วท่านหมอม่อก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวพร้อมกับสบถออกมาเสียงดังเจ้าเด็กบ้านี่ไปฝึกการปรุงยาพิษตั้งแต่เมื่อไหร่กันข้าจำได้ว่าไม่เคยสอนสิ่งเหล่านี้ให้ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ยาทำให้ลุ่มหลงเจ้าเด็กหน้าเหม็นนี่ช่างใจดำอำมหิตเสียจริงเจ้าเด็กเนรคุณ หานลี่ซึ่งไม่รู้ว่ากำลังทำให้ท่านหมอม่อตื่นตกใจหลังจากที่กลับเข้าห้องนอนก็นอนหลับสนิทวันนี้เขาได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เสียพลังงานไปมากจึงต้องรีบกลับมานอนเอาแรงหานลี่พักผ่อนอย่างเต็มที่เขาตื่นขึ้นจากฝันลุกขึ้นมามองดูขอบฟ้าขณะนี้ทางทิศตะวันออกเริ่มมีแสงสว่างขึ้นดูท่าเขาคงนอนหลับยาวถึงเช้าวันถัดมา หานลี่ลุกขึ้นนั่งแต่ยังไม่ลงมาจากเตียงเขาใช้สองมือเท้าคางขึ้นแขนค้ำไว้บนหน้าขาและคิดหาหนทางหลุดพ้นจากเหงื้อมือของท่านหมอมอแน่นอนว่าภายใน1 ปีเขาจะปลอดภัยเพราะอีกฝ่ายต้องคิดถึงชีวิตของตัวเองเป็นสำคัญจนไม่กล้าลงมือหนำซ้ำยังจะช่วยคิดหาหนทางปกป้องเขาอีกแต่หลังจาก1 ปีไปแล้วเนี่ยสิพูดยากส่วนของวิชาวสันไร้สิ้นสุดหานลี่ไม่เป็นห่วงก่อนหน้านี้ไม่นานเขาฝึกสำเร็จถึงขั้น4แล้วหลังจาก1 ปีก็สามารถฝึกถึงขั้น5ได้อย่างไร้กังวลส่วนเรื่องยาปรสิตซากศพถึงตอนนั้นก็แสดงให้อีกฝ่ายเห็นความคืบหน้าในการฝึกและก่อนทำการรักษาก็ขอยาถอนพิษก็ไม่น่ามีปัญหาอีกฝ่ายคงไม่อยากผิดใจกับเขาเป็นแน่ทันใดนั้นหานลี่คิดอะไรบางอย่างออกเขาใช้มือค้นยาขวดหนึ่งออกจากตัวและเทเม็ดยาสีเขียวมรกตออกมาจากนั้นก็เงยหน้ากลืนมันเข้าไปเขารอให้ยาออกฤทธิ์สักครู่แล้วก็เริ่มนั่งสมาธิดูการเปลี่ยนแปลงโธ่เอ้ยท่านหมอม่อไม่ได้หลอกเขาจริงๆด้วยแม้แต่ยาขจัดพิษที่สามารถถอนสารพัดพิษก็ไม่มีผลสงสัยคงต้องรออีก1 ปีถึงจะถอนพิษนี้ได้หานลี่ส่งเสียงหงุดหงิดและโมโหเบาๆออกมาหลังจากที่เก็บขวดยาไว้ตามเดิมเขาก็ลุกขึ้นจากเตียงเขาเริ่มเดินวนรอบโต๊ะที่วางอยู่ตัวเดียวในห้องมือไขว้หลังเดินไปพลางก็คิดทบทวนถึงปัญหาต่างๆไปพลางจะว่าไปแล้วสิ่งที่ท่านหมอม่อเล่าหานลี่ก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดเขารู้ว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดต้องมีเรื่องไม่จริงปนอยู่แต่ถึงจะรู้อย่างนั้นหานลี่ก็ต่อต้านไม่ได้เพราะอีกฝ่ายใช้คนในครอบครัวข่มขู่เขาอยู่หานลี่ยังสงสัยในคำสัญญา1 ปีต่อจากนี้ที่ท่านหมอม่อได้ให้ไว้ถ้าอีกฝ่ายทำตามที่พูดเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องต่อต้านแต่เขากลัวว่าอีกฝ่ายจะปกปิดอะไรไว้จากนั้นก็ตลบหลังทำร้ายเขาถ้าเขาไม่เตรียมตัวไว้เลยแม้แต่หนทางรอดก็คงไม่มีหานลี่คิดวกไปวนมาอยู่หลายรอบก็ยังหาทางออกไม่ได้ตอนนี้ทั้งเขาและท่านหมอมอต่างฝ่ายต่างหวาดกลัวอีกฝ่ายกลัวว่าเขาไม่ตั้งใจฝึกเพื่อถ่วงเวลาส่วนเขาก็กังวลว่าอีกฝ่ายจะลงมือทำร้ายหลังจากที่ถอนพิษได้แล้วเดิมทีเขาสามารถใช้สิ่งนี้ข่มขู่ไม่ให้อีกฝ่ายกล้าลงมือกับตนแต่ตอนนี้ครอบครัวของเขาตกอยู่ในเงื้อมือของท่านหมอมอเขาจึงจำใจต้องวางมือหรือว่าข้าต้องเอาชีวิตตัวเองฝากไว้ในกำมือของอีกฝ่ายรอให้เขาเมตตาและไม่ลงมือฆ่าข้างั้นหรือ หานลี่รู้สึกถอดใจ ไม่ได้ ยอมให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้ จะปล่อยให้ชีวิตตัวเองตกอยู่ในเงื้อมือของคนอื่น และให้เขาเข้ามาคอยควบคุมได้อย่างไรกัน ช่างเป็นความคิดที่โง่เสียจริง จากนั้นเขาก็ล้มเลิกความคิดโง่ๆนั้น หลังจากที่คิดหาทางอยู่สักพัก ในที่สุดหานลี่ก็คิดหาหนทางที่ไม่ใช่หนทางออก เขาตั้งใจที่จะฝึกตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น คิดหาหนทางเพิ่มกำลังเพื่อให้อีกฝ่ายตกใจกลัว แม้ว่าอีกฝ่ายจะลงมือ แต่อย่างน้อยเขาก็ยังรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ได้ ช่างเป็นความคิดที่โง่เสียจริง ที่ทำได้แค่ตั้งรับ และรอให้อีกฝ่ายโจมตี ในตอนนี้ก็มีแค่วิธีนี้เท่านั้นที่เหมาะสม หลังจากที่หานลี่ตัดสินใจได้เช่นนั้น เขาก็เดินออกไปข้างนอก ผลักประตูห้องเดินตรงไปยังลานกว้าง ส่งเสียงหาวพร้อมกับบิดขี้เกียจไปมา เขาเงยขึ้นรับอากาศยามเช้า แงนหน้ามองดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นและส่งเสียงอันห้าวหาญว่า โชคชะตาของข้าอยู่ในกำมือของข้า ใครหน้าไหนก็มาควบคุมไม่ได้